บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
มานาประจำวันสำหรับวันนี้พบกันประจำวันที่สิบเจ็ด เดือนมิถุนายนในหัวข้อเรื่อง หนทางแห่งความเชื่อ และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ ปรากฏอยู่ในพระธรรม ผู้วินิจฉัย บทที่เจ็ด ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่แปด และข้อยี่สิบสอง นะครับ พระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่เจ็ด ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่แปด และ ข้อยี่สิบสอง ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า เยรุบบาอันคือกิเดโอน และคนที่อยู่กับท่านก็ลุกขึ้นตั้งแต่เช้าตรู่ ไปตั้งค่ายอยู่ที่ริมน้ำพุฮาโรด ฝ่ายค่ายของพวกมีเดียนอยู่ทางเหนือของเขา อยู่ในหุบเขาที่ภูเขาโมเร พระเจ้าตรัสกับกิเดโอนว่า คนที่อยู่กับเจ้ายังมีมากเกินที่เราจะมอบคนมีเดียนไว้ในมือของเขาเกรงว่าอิสราเอลจะทะนงตัวต่อเราโดยกล่าวว่า มือของเราเองได้กู้เราไว้ เพราะฉะนั้นจงประกาศให้เข้าหูคนทั้งปวงว่า ผู้ใดที่กลัวและสั่นเทิมอยู่ ก็ให้ผู้นั้นกลับเสีย และไปจากภูเขากิเลอาด และมีคนกลับไป สองหมื่นสองพัน คน และยังเหลืออยู่ หนึ่งหมื่น คน พระเจ้าตรัสกับกิเดโอนว่า ประชาชนยังมากอยู่ จงพาเขาลงไปที่น้ำ และเราจะทำการทดสอบเขาให้เจ้าที่นั่น ผู้ที่เราจะบอกเจ้าว่า ให้คนนี้ไปกับเจ้า ผู้นั้นต้องไปกับเจ้า ผู้ที่เราบอกว่าคนนี้อย่าให้ไป ผู้นั้นไม่ต้องไป ท่านจึงพาประชาชนลงไปที่น้ำ พระเจ้าตรัสกับกิเดโอนว่า ทุกคนที่ใช้ลิ้นเลียน้ำดังสุนัข จงรวมเขาไว้พวกหนึ่ง ทุกคนที่คุกเข่าลงดื่มน้ำ จงรวมไว้อีกพวกหนึ่งดุจกัน จำนวนคนที่ใช้มือกวักน้ำขึ้นเลียมีสามร้อยคน แต่ประชาชนนอกนั้นคุกเข่าลงดื่มน้ำ พระเจ้าตรัสกับกิเดโอนว่า เราจะช่วยกู้เจ้าทั้งหลาย ด้วยจำนวนคนสามร้อย ที่เลียน้ำนั้น และมอบคนมีเดียนไว้ในมือของเจ้า นอกนั้นให้กลับไปบ้านเมืองของตนทุกคน ประชาชน จึงถือเสบียงและเขาสัตว์ไว้ และท่านสั่งให้อิสราเอลกลับไปยังเต็นท์ของตนทุกคน แต่ให้สามร้อยคนนั้นอยู่ และค่ายของมีเดียนก็อยู่ข้างล่างท่านในหุบเขา เมื่อเขาเป่าเขาสัตว์ทั้งสามร้อยอันนั้น พระเจ้าทรงบันดาลให้เขาฆ่าฟันกันทั่วทุกกอง กองทัพก็แตกตื่นหนีไปถึงตำบลเบตชิตทา ทางไปเมืองเซเรลาไกลไปจนถึงเขตเมืองอาเบลเมโฮลา ที่ตำบลทับบาท คุณผู้ฟังครับการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในปี สองพันสิบเจ็ด ทีมสหรัฐอเมริกาต้องแข่ง กับทีมตรีนิแดด และโตเบโก นักรบโซกาได้ทำให้ทั้งโลกตกตะลึงเมื่อสามารถเอาชนะทีมชาติชายของสหรัฐ ซึ่งอยู่ในอันดับที่สูงกว่าถึง ห้าสิบหก อันดับ ไปด้วยคะแนน สองต่อหนึ่ง ทำให้ทีมชาติสหรัฐพลาดโอกาสเข้าร่วมแข่งขันฟุตบอลโลกในปี สองพันสิบเจ็ด คุณผู้ฟังครับ ชัยชนะของตรินิแดด และโตเบโกเป็นสิ่งเหนือความคาดหมาย ส่วนหนึ่งเพราะว่าจำนวนประชากรและทรัพยากรของสหรัฐทำให้ประเทศเล็กๆในแถบแคริบเบียนดูเหมือนคนแคระ แต่ข้อได้เปรียบที่ดูไม่น่าจะเอาชนะได้นี้ ก็ไม่อาจทำให้ทีมนักรบโซกา ที่สู้สุดแรงพ่ายแพ้ได้นะครับ เรื่องราวของกิเดโอนและคนมีเดียนได้แสดงให้เห็นถึงชัยชนะที่น่าตกตะลึง ของนักรบกลุ่มเล็กๆเหนือกองทัพใหญ่เช่นกัน นะครับความจริงแล้วอิสราเอลมีนักรบมากกว่า สามหมื่น คน แต่พระเจ้าทรงคัดเลือกนักรบเพียง สามร้อย คนเพื่อให้ชนชาติอิสราเอลเรียนรู้ว่า ความสำเร็จขึ้นอยู่กับพระเจ้าเท่านั้น ไม่ใช่ขนาดของกองทัพหรือจำนวนเงินที่มีในคลังหรือความสามารถของผู้นำนะครับการวางใจและเชื่อมั่นในสิ่งที่เห็นหรือวัดได้อาจกลายเป็นสิ่งที่ล่อลวงเรา ซึ่งนั่นไม่ใช่หนทางแห่งความเชื่อ แม้ว่าบ่อยครั้งจะเป็นเรื่องยากนะครับเมื่อเราตั้งใจจะพึ่งพาในพระเจ้าเพื่อให้มีกำลังขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้าและในฤทธิเดชอันมหันต์ของพระองค์ แต่เราก็สามารถเข้าสู่สถานการณ์ด้วยความกล้าหาญและเชื่อมั่น ถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกหนักใจและไม่มีความสามารถพอ นะครับการทรงสถิตและฤทธานุภาพของพระองค์สามารถทำสิ่งอัศจรรย์ภายในเราและผ่านชีวิตของเราได้เสมอ คุณผู้ฟังครับขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดใคร่ครวญดูว่า เมื่อใดที่คุณเคยเผชิญอุปสรรค ที่ดูเหมือนเอาชนะไม่ได้ไม่ว่าคุณจะมีชัยชนะหรือได้รับความพ่ายแพ้ นะครับและคุณได้พบกับการจัดเตรียมของพระเจ้าที่มีต่อคุณอย่างไรบ้าง และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้า เมื่อชีวิตของข้าพระองค์ต้องเผชิญกับความท้าทาย ขอพระองค์ทรงช่วยเราให้เรียนรู้ที่จะพึ่งพาในฤทธานุภาพและพระคุณของพระองค์มากขึ้นเสมอไป เอเมน
เมื่ออยู่กลางทะเลที่น่ากลัว คลื่นลมก็มากมาย ไม่เห็นอะไร หากพระองค์ชวนเราให้ก้าวไป ก้าวพ้นจากเรือนี้ เราจะเดินไปบนคลื่นและลม ด้วยความเชื่อที่มี ไปหาพระองค์ ไม่ต้องกลัวเมื่อใจเชื่อมั่นคง พระองค์เปิดหนทางไป ถวายทั้งหมดที่มีเพื่อพระองค์ ทรงเพิ่มให้เกิดผลอย่างมากมาย ป่าร้องเรื่องรักที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตประกาศก้องไป จะร้อยพันพระองค์เพิ่มให้เป็นล้านเพราะพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ ไม่ว่าทำสิ่งไหนก็เป็นไปได้ทั้งนั้น ไม่มองชีวิตด้วยตา แต่ว่าเชื่อพระเจ้ายิ่งใหญ่เราทำได้ทุกสิ่ง ไม่เคยมีอะไรที่ยากเกิน พระองค์จะเปิดทาง แค่ไว้วางใจ ให้ชีวิตเป็นพรหลั่งไหลไป ให้คนสรรเสริญพระนาม โอ้ ถวายทั้งหมดที่มีเพื่อพระองค์ ทรงเพิ่มให้เกิดผลอย่างมากมายป่าร้องเรื่องรักที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตประกาศก้องไป จะร้อยพันพระองค์เพิ่มให้เป็นล้านเพราะพระเจ้าของเร ยิ่งใหญ่ ไม่ว่าทำสิ่งไหนก็เป็นไปได้ทั้งนั้น ไม่มองชีวิตด้วยตา แต่ว่าเชื่อพระเจ้ายิ่งใหญ่เราทำได้ทุกสิ่ง ป่าวร้องเรื่องรักที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตประกาศก้องไป จะร้อยพันพระองค์เพิ่มให้เป็นล้านเพราะพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ ไม่ว่าทำสิ่งไหนก็เป็นไปได้ทั้งนั้น ไม่มองชีวิตด้วยตา แต่ว่าเชื่อพระเจ้ายิ่งใหญ่เราทำได้ทุกสิ่ง